คุณอาจจะกำลังคิดว่านี่คือเกมเมื่อ 20 ปีที่แล้ว แต่ไม่ใช่ เกมเหล่านี้ต่างหาก Resident Evil 4 ภาค Original วางจำหน่ายครั้งแรก 11 มกราคม 2005 บนเครื่อง GameCube ต้นฉบับที่ว่าสนุกแล้วเจอรีเมคเข้าไป แทบไม่มีเหตุผลอะไรต้องกลับไปเล่นภาคต้นฉบับเลย Devil May Cry 3 Dante Awakening วางจำหน่ายครั้งแรก 17 กุมภาพันธ์ 2005 บนเครื่อง PlayStation 2 ภาคที่ดีที่สุดของใครหลาย ๆ คน แม้ Quality of Life จะสู้ภาค 5 ไม่ได้ แต่เรื่องความมันไม่เป็นรองกันแน่ ๆ ล่ะ Dragon Ball Z Budokai Tenkaichi วางจำหน่ายครั้งแรกในเดือนตุลาคม 2005 บน PlayStation 2 เปลี่ยนจาก Fighting มุมข้างเป็น Fighting Arena บินไปมาในฉากได้ พร้อม mechanic ต้านพลังที่พาให้จอยพัง Shadow of the Colossus วางจำหน่ายครั้งแรก 18 ตุลาคม 2005 บน PlayStation 2 มีเกมไหนใส่ลูกบ้าให้เราสู้กับยักษ์ใหญ่ได้จริง ๆ กับเนื้อเรื่องที่หักมุมจนหัวทิ่ม God of War วางจำหน่ายครั้งแรก 20 มีนาคม 2005 บน PlayStation 2 เปิดตำนานเครโทสยอดนักรบ และก็เป็นทั้งยอดนักรักด้วย